เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2567 ณ โรงแรมไมด้า ดอนเมือง แอร์พอร์ต กรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยอาจารย์ดร.ชนชกร วรอินทร์ อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์และนักศึกษา เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการ ระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 38 แห่ง และร่วมในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างการตระหนักรู้ เยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่ชุมชนรักท้องถิ่นรักโลก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำหรับงานนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการขับเคลื่อนแนวทาง BCG โมเดล เสริมสร้างการตระหนักรู้และกลไกในการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และดูแลรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ให้สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการเผยแพร่ความรู้ กระตุ้นบทบาทและผู้นำเยาวชนในการสร้างกิจกรรม นำไปสู่การบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน และเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ โดยมีพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานพิธีเปิด โดยในส่วนของพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือมีสาระสำคัญตามบันทึกลงนาม เพื่อร่วมกันสร้างตระหนักรู้ ให้กับเยาวชนได้เกิดจิตสำนึก เกิดความภาคภูมิใจและยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีส่วนร่วมในการสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชา ตลอดจนน้อมนำแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาสู่การปฏิบัติ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการสร้างความตระหนักรู้ และตระหนักแก้ในการตั้งรับปรับตัวและลดผลกระทบทางการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภายใต้แนวคิดการสงวนอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาทักษะในการริเริ่ม วิเคราะห์ และกระบวนการทัศน์ใหม่ ในการวางแผนและออกแบบโครงการ และกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการแก้ไขปัญหา อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเพื่อยกระดับความร่วมมือของเครือข่ายบุคลากรและนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ในการสร้างความเข้มแข็ง และขยายแนวคิดให้เกิดการประยุกต์ใช้ความรู้ และทักษะสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมบนพื้นฐานของการอนุรักษ์ และแลกเปลี่ยนความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์สำหรับบันทึกลงนามความร่วมมือฉบับดังกล่าวมีระยะเวลาของสัญญา 3 ปี คือระหว่างวันที่ 9 กันยายน 2567 ถึง 9 กันยายน 2570